มีคนถามผมบ่อยครั้งนะครับว่าทำอย่างไรทำให้ลูกมีความมั่นใจในตัวเองและพ่อแม่จะได้วางใจตอนที่เขาเติบโตเราจะไม่ใช่คนที่ต้องช่วยเหลือเขาตลอดไปสิ่งแบบนี้สามารถสร้างได้ตั้งแต่วัยเด็กๆเลยแต่พ่อแม่ต้องรู้เจ็ดเทคนิคนี้ก่อนครับเทคนิคแรกครับพ่อและแม่ต้องยอมรับตัวตนของเขาในสิ่งที่เขาเป็นถ้าพ่อแม่ยอมรับในตัวลูกและทำให้ลูกรู้ว่านี่คือสิ่งที่เป็นตัวตนของลูกเองพ่อและแม่ก็เห็นแบบนั้นเช่นเดียวกันรูปลักษณ์ภายนอกก็จะกลายเป็นแค่สิ่งหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบเท่านั้นแต่คุณค่าของเขาอยู่ในสิ่งที่เขากำลังจะสร้างขึ้นครับและตามด้วยเทคนิคข้อสองเลิกเปรียบเทียบลูกกับคนอื่นได้แล้วครับลูกของเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคนอื่นครับลูกเราเกิดมาเป็นเขาเองเนี่ยแหละครับเรายอมรับเขาเราก็จะไม่เอาลูกเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเรามีหน้าที่ที่จะหาช่องทางในการพัฒนาลูกของเราตามศักยภาพที่เขาเป็นและเขาสามารถเป็นได้เท่านั้นเองครับเทคนิคที่สามครับคือการให้ลูกได้เลือกและตัดสินใจรวมถึงได้รับผลจากการตัดสินใจนั้นด้วยตัวเขาเองในแต่ละช่วงวัยครับเด็กจะมีความรับผิดชอบหรือว่าการที่เปิดโอกาสให้เขาได้เป็นผู้เลือกผู้ตัดสินใจด้วยตัวเขาเองที่แตกต่างกันไปนะครับยิ่งช่วงวัยเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับลูกควรจะได้โอกาสในการตัดสินใจเกี่ยวข้องกับชีวิตเขามากขึ้นเรื่อยๆยิ่งตัดสินใจมากผลลัพธ์ที่ออกมาเขาจะได้เรียนรู้จากมันและเขาจะมีความมั่นใจในการตัดสินใจในสิ่งที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นกับชีวิตเขาไปเรื่อยๆส่วนผลลัพธ์ที่ออกมาครับถ้าดีพ่อแม่ก็ชื่นชมครับแต่ถ้ามันออกมาแล้วมันยังไม่ใช่พ่อแม่อย่างเราคงจะมีการตัดสินใจผิดพลาดมาเยอะแยะมากมายแต่การจะเปิดโอกาสให้ลูกๆตัดสินใจและผิดพลาดตั้งแต่วันที่ความผิดพลาดนั้นเรายังรับได้และพ่อแม่ก็ไม่ควรโกรธนะครับเขาเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้นได้ด้วยตัวเขาเองพ่อแม่อยู่เคียงข้างและอยู่ support เขาการตัดสินใจเรื่องอื่นๆต่อไปพ่อแม่ก็ทำหน้าที่ในการให้คำแนะนำส่วนเขาจะนำไปใช้หรือไม่นั่นคือสิ่งที่เขาจะได้เรียนรู้ครับเทคนิคที่สี่ครับคือการสอนให้ลูกคิดบวกนะครับมองทุกสถานการณ์ว่าเป็นการเรียนรู้นะครับและเปิดพื้นที่ให้เขาได้ทดลองนั่นคือสิ่งที่จะสามารถสร้างความมั่นใจให้กับเขาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าเขายังทำไม่ได้บอกลูกเลยครับว่าลูกแค่ยังทำไม่ได้แต่ไม่ใช่ว่าลูกจะทำไม่ได้นี่คือการสอน mindset ให้เกิดการคิดบวกว่าสุดท้ายแล้วเขาก็จะทำมันได้ถ้าเขาสนใจและพยายามกับมันเทคนิคที่ห้าคือการกล่าวชื่นชมและอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับผลลัพธ์ที่จะตามมาครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกเลือกและตัดสินใจด้วยตัวเขาผลลัพธ์ที่ออกมาอาจจะไม่ถูกใจพ่อและแม่แต่สิ่งที่พ่อและแม่สามารถส่งเสริมผลักดันให้เขามีความมั่นใจขึ้นได้คือชื่นชมในสิ่งที่เขากล้าที่จะตัดสินใจและผลลัพธ์ที่ออกมาถ้าดีนะครับนี่คือโอกาสที่พ่อแม่จะส่งเสริมให้เขาได้เรียนรู้ครับว่านั่นคือผลลัพธ์ที่เขาทำได้ดีและหากผลลัพธ์ออกมาไม่ดีนะครับนี่คือโอกาสที่ดีสุดๆสำหรับพ่อแม่ครับเพราะเราจะแสดงให้เขาเห็นว่าเรารักและยืนเคียงข้างเขาอยู่ตลอดเวลา และนั่นจะทำให้ลูกมีความอุ่นใจและมั่นใจในการตัดสินใจครั้งต่อไป โดยที่ไม่กลัวความผิดพลาด ข้อหกครับคือการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆนะครับ แน่นอนครับเรื่องนี้พ่อและแม่จะต้องเป็นแบบอย่างโดยการตัดสินใจเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไรรับกับสิ่งเหล่านั้นได้ และเดินหน้าไปสู่การตัดสินใจครั้งใหม่ที่จะทำให้ผลลัพธ์ที่ออกมาดีขึ้นเรื่อยๆ และข้อเจ็ดครับลูกเติบโตขึ้นเรื่อยๆ การแสดงความมั่นใจในตัวลูกก็ต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นพ่อแม่จะต้อง challenge ให้เขาได้ตัดสินใจเรื่องที่ใหญ่มากขึ้น และนั่นคือวิธีการที่ผมใช้ในการเปิดมุมมอง การสร้างความมั่นใจและสร้างภาวะความเป็นผู้นำให้กับลูกอยู่ตลอดเวลาครับ